โอเคสวยภาพสวยสวย
ตักบาตรใต้แสงบุลันอันงาม ชาติพันธุ์สี่เผ่าเราก็มี มัน จตุรงค์สันนิบาตอัศจรรย์สินสร้อยซึ้งใจ ตักบาตรไว้
ลาวเพื่อลายงามตาผ้าไหมทุ่งไทย ทุ่งไทยแม้ใครได้มาเยือน
ท่านประธานในพิธีตอนนี้นะครับท่านดรดรวัฒนาขับร้องสรพัญญะนะครับ แต่ของขับร้องสรพัญญะเนี่ยจะเดินอย่าง อย่างมีระเบียบ สง่าทางด้านทิศใต้ขึ้นเวที
คุณพระพุทธ ข้า บูชา คุณขอบูชา ขอขอบคุณทุกท่านนางพญาหมาขาวได้คืนถิ่นจอยสาย ผู้เคยได้พบพ่อ
ทีมขับร้องสรพัญญะขึ้นรับรางวัลเกียรติยศจาก
ธรรมประจำกิจนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับสวยงามมากเลยนะครับนะครับ รางวัล
พร้อมด้วย รับแทนท่านเกษมศักดิ์แสงโพธิ์นะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ เป็นเชิญครับผม
ของ เขาเรียกว่าเป็นประโยควรรคทอง ของท่านผู้กับท่านผู้ว่าวัฒนา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษที่ให้โอกเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญที่พวกเราชาวเป็นชาวพุทธนี้ควร ที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ
ศักดิ์อาสาราชครับ รองประธานนะครับ
สุจิระ
สุจิระ
ปริพุตตัมปิ
ปริพุตตัมติ อภิปูเชมะ อัมหา โหตุ อาสาวะใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งทั้งดอกไม้นะครับ เอาไปด้านหลังพระ เอาไปด้านหลังพระนะครับขึ้นด้านบน จะเดินไปเรื่อยๆ ใส่เฉพาะปัจจัยก่อนนะครับในช่วงเดิน จะ เรียนแจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับเต็มแล้วนะครับด้านบนท่านบุญจันทร์ ศรีละออนครับ เรียนกำลังจะเดินให้ถึงโรงให้ร่ำรวย
เอ้าจะขึ้นคืนเลย เอ้า เดินทางไหนทีนี้เอาภาพหลวงพ่อสิ
พิธี กล่าวคำบูชามาฆมาศ ปริยัติธรรมนะครับ เจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลนะครับอำเภอม่วงสามสิบนะครับมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ที่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์วัดป่าพิมลท่านสาวุฒิจันโสมท่านก็มานะครับหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการวัดป่าพิมล